คนไทยร่วมชมผลงาน และสนับสนุนสินค้าศิลปหัตถกรรมไทย และงานคราฟต์ดีไซน์สวยๆ จากทั่วประเทศ เพื่อช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนสู่เศรษฐกิจฐานราก และสนับสนุนงานแฮนด์เมดของชุมชน สืบสานและต่อยอด งานศิลปหัตถกรรมชั้นสูง ไม่ให้หายไปตามกาลเวลาได้ใน งานอัตลักษณ์แห่งสยาม ครั้งที่ สิบสาม และ Craft Bangkok สองพันยี่สิบสอง ได้ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
น้ำดื่มสิงห์ส่งฟรีถึงบ้านเฉพาะในเขตพื้นที่บริการ เพียงซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาท สะดวกปลอดภัย และประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย มีหลากหลายขนาดให้เลือก เหมาะกับทุกโอกาส สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สิงห์ออนไลน์ ดอท คอม น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
เส้นทางแห่งความสุข สุขใจเที่ยว unseen ของแปดริ้ว จะพาทุกท่านมาชม unseen ของแปดริ้วด้วยกัน นั่นคือ วัดพุทธพรหมยาน
ผมขอนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพว่าคิดยังไงถึงมาคิดทำตรงนี้ ซึ่งเป็น พระอาจารย์ที่อื่นแล้ว ผมกล้าท้าว่าไม่สามารถที่จะมาทำได้ เพราะหนึ่งขนวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่จะมาในเกาะนี้แสนยากเย็น
ตั้งใจสร้างวัดนี้เพื่อเป็นพุทธบูชา ต่อคุณพระพุทธเจ้าและพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง จึงได้ใช้ชื่อว่าวัดพุทธพรหมยาน วัดเราจึงมีแนวทางในการสร้าง เสนาสนะทุกอย่างในวัด ให้มีสีขาวเป็นกระจกหรือเป็นทอง ทางวัดพุทธพรหมยานของเราก็ยังมีสถานที่สำหรับสักการะบูชาอีกสถานที่หนึ่ง ที่ญาติโยมเดินทางมาแล้วก็จะขึ้นไปสักการะบูชาและขอพรได้ ก็คือเรือทิพย์วิมานที่เรือทิพย์วิมานนี้จะแบ่งเป็นสองชั้นด้วยกันชั้นบนสุดนั้นก็จะประดิษฐานองค์พระวิสุทธิเทพอันเป็นต้นแบบของพระประธานในวัดพุทธพรหมยาน และในชั้นที่สองก็เป็นองค์ พญายมราช เป็นเจตนาของพระอาจารย์อย่างหนึ่งว่าเมื่อเราข้ามมายังวัด พบความ สงบ ความเยือกเย็น ความสบายหูสบายตา เป็นจุดสำคัญอีกสถานที่หนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะว่าเป็นเป็นวัดที่อยู่ในเกาะเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะอยู่แล้วเนาะ จะมีเรือบริการข้ามฝั่ง ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
และนี่แหละค่ะ เส้นทางแห่งความสุข สุขทุกครั้งที่ได้มาเยือนแปดริ้ว
หากคุณชื่นชอบงานหัตถศิลป์ไทย และงานคราฟต์ร่วมสมัย คุณไม่ควรพลาด งานอัตลักษณ์แห่งสยาม และ Crafts Bangkok สองพันยี่สิบสอง รวมสินค้าหัตถกรรมอันทรงคุณค่าของแผ่นดิน และงานคราฟต์จากศิลปินทั่วไทย ในสไตล์ที่เป็นคุณ ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป Share Your Craft และเลือกซื้อสินค้านับหมื่นรายการ พบกัน แปดถึงสิบเอ็ด กันยายน ไบเทคบางนา จัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย หรือศักดิ์สิทธิ์
ที แคส หกหก ข้อสอบที่เปลี่ยนไป น้องๆต้องทำยังไงกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง สหพัฒน์แอดมิชชั่นครั้งที่ ยี่สิบห้า เด็ก หกหก New Game ติวติดอาวุธ พร้อมรบสุดสนามสอบ ติวสดออนไลน์ฟรี หก วันติด สามถึงแปด ตุลาคมนี้ ติวเข้ม เน้นแนวข้อสอบใหม่ ติดอาวุธเด็กไทยให้พร้อมก่อนลงสนามสอบจริง สมัคร